โอ้โหเนี่ย เก็บมาจากถังขยะหมาดๆฮะ นี่คือเครื่องปิ้งขนมปังฮะนะ ก็คิดว่าที่เขาเอามาทิ้งก็คงน่าจะหมดอายุการใช้งาน หรือไม่ก็ชำรุดเสียหายแล้วแหละ เราไม่ต้องไปซ่อมหรอกฮะนะ เดี๋ยวน้าเล็ก ก็จะมาจัดการทำ ที่ปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะ ดูว่าเราจะไปปลูกกับต้นอะไรดี สวัสดีครับไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กวันนี้ เห็นไหม เครื่องปิ้งขนมปัง ที่มัน ชำรุดแล้วนะหรือว่าเขาเอามาทิ้งแล้ว น้าเล็กก็จะมาใส่ที่ปลูกต้นไม้ดีกว่านะเนี่ย มันทะลุได้เพราะฉะนั้นรดน้ำทะลุแน่นอน ส่วนขึ้นสนิมก็คงขึ้นสนิมแน่นอนนะ <coughs> เราอย่าไปต้อง สนใจ นะเพราะว่าไหนๆมันก็ทิ้งแล้วแต่ว่าดูฮะ กรอบก็ยังดี เนี่ย สามารถที่จะเอาไป ใส่ต้นไม้ปลูกไว้ได้นานด้วย ไปเดี๋ยวไปดูฮะวันน้าเล็กจะปลูกใส่ต้นอะไรดีน้าเล็กก็มาเตรียมแล้วฮะนะก็ใส่ข้างในก็เป็นขุยมะพร้าวนะใส่ลงไปแล้วก็พร้อมใส่ปุ๋ยด้วย รองไว้ด้านล่างนะ ดูมืดๆนิดนึงไม่เป็นไร ส่วนไม้น้าเล็กก็เตรียมไว้ก็เป็น ไม้ที่น้าเล็กเพาะเองนะก็เป็นพวก ไอ้ ลิ้นมังกรใบกลมนะหรือว่างาช้างเขียว นะอันนี้เพาะจากใบมันก็เลยต้นเล็ก เดี๋ยวจะมาใส่ในนี้ ดูว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงฮะลองดูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่น้าเล็กก็ใช้
ที่ 10
ไม้ของน้าเล็กที่เพาะเองนี่แหละนะนี่มีอยู่ในสวนเนี่ย ก็เป็นงาช้างเขียวนะที่ เพาะเองจากใบนะก็คือโดยการชำใบชำกิ่งนี่แหละ แล้วเขาเกิดต้นใหม่มันก็จะเป็นต้นเล็กแบบนี้ นะก็ สวยงามนะฮะ เรามองว่าตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปประดับในที่ทำงานหรือโต๊ะทำงานได้ ก็จะต้องใช้ไม้ที่ ทนทานอยู่ในร่มได้ นะพวกนี้รับรอง สบายฮะนะ อ่ะครับผมนี่แหละก็เป็นไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กนะ เผื่อว่าใครจะ มีไอเดียเสริมอีกนะเผื่อไปใช้ได้ มีประโยชน์ เป็นไงฮะมาวางไว้แล้วก็สวยงามไหมล่ะ เนี่ยอยู่ในโซนกลุ่มเดียวกันเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งนั้นเลย นี่ฮะ หม้อหุงข้าวนะ กระติกน้ำ จัดเป็นกลุ่มเดียวกันสวยๆเลยฮะเนี่ย เป็นมุมจัดสวนสวยๆน่ารักน่ารัก ฮะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ